นี่นะคะ จุดนี้ก็คือ วิวนะคะ จุดนั่งชมวิวเนาะ นี่นะคะ มองไปด้านนู้นก็จะเป็นรีเจนต์นะคะ ส่วนมองไปด้านนู้นก็จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ พระรามเจ็ด แล้วก็ อืม แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะ โยธินนะคะ โรงเรียนโยธิน นี่นะคะ บรรยากาศคือตอนนี้คือร้อนมาก นะคะวิวก็ คืออากาศข้างบนคือ ดีมากแอร์ดีมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดู สระว่ายน้ำกับฟิตเนสกันนะคะ ค่ะ ส่วนเดินมาด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำก็ จะไม่ค่อยมีใครเข้ามาว่ายน้ำนะคะ ส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ คือสระว่ายน้ำคือดีมาก แล้ววิวสวยมากเลยค่ะ ก็วิวจะเห็น ด้านนู้นก็จะเห็นเป็นสะพานพระรามเจ็ดเนาะ เป็นทางด่วน คือวิวด้านนี้ก็จะวิวด้านอ่า นี่นะคะ ก็จะเป็นด้านรัชดา นี่นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในฟิตเนสนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่นะคะวิวและบรรยากาศคืออากาศข้างบนนี่คือสดชื่นมาก อากาศคือแอร์ดีมากเลย ถ้าใครอยากซื้อคอนโดนะคะ แนะนำให้ซื้อชั้นที่แบบ สูงที่สุด เพราะว่ามันจะได้แอร์ แอร์ที่สดชื่นและดีมาก อันนี้ส่วนด้านนี้ข้างในนี้ก็จะเป็นฟิตเนสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ไวรัสเนาะ มันก็ เขาก็จะปิดห้ามเล่นนะคะ ก็จะมี เนี่ยค่ะ มีที่ปั่นจักรยาน แล้วก็จะ ปั่นไปก็มองวิวกรุงเทพไปเนาะ คือแบบดีมากเลย นี่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกดัมเบลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งค่ะ จะเป็นห้องซักผ้าแล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นเนาะ นี่นะคะ จะมีบันไดลงไปข้างล่างนะคะ ล่าง อ่า ข้าง ห้องข้างล่างก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องแบบทำงานเนาะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องซักผ้านะคะ เราก็จะมีตู้ เติมน้ำเนาะ ไว้คอยบริการ นี่นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นห้อง อานั่งชมบรรยากาศวิว แล้วก็ จะมีทีวีให้ดูด้วยนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะบรรยากาศวิวภายนอก คือคอนโดนี้น่าอยู่มาก ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแจสซี่พาฟินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ